สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตรแมลงพารวย บทที่ 8 การเลี้ยงและการจัดการครั่ง การเก็บเกี่ยวและการแปรรูปผลผลิตจากครั่ง โรงเรียนเกษตรทางไกลหลักสูตรแมลงพารวย วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสมุหะเสนีโตครับ และก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรในวันนี้นะครับ คุณรุ่งอรุณอ้นสุดใจ นักวิชาการเกษตรชำนาญการครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะดิฉันนางสาวรุ่งอรุณอ้นสุดใจนะคะตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการ นะคะอยู่กลุ่มส่งเสริมแมลงเศรษฐกิจสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โยครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของครั่ง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ผมมาเคยได้ยินคำว่าการตัดครั่งทำพันธุ์ อันนี้คืออะไรครับพี่โย
ก็คือเป็นการตัดครั่งน่ะค่ะคือการตัดครั่งทำพันธุ์นะคะก็จะทำขยายพันธุ์ปีหนึ่งเนี่ยตัด2ครั้งนะคะก็คือครั้งที่1เนี่ยก็คือเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน
ครับ
ก็จะเป็นการตัดครั่งที่เลี้ยงในฤดูร้อนครั่งในช่วงเนี้ยผลผลิตค่อนข้างต่ำ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่นิยมตัดครั่งในการขายผลผลิตมักจะเก็บไว้ทำพันธุ์น่ะค่ะ
อืม อ๋อเพราะผลผลิตมันน้อยเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วครั้งที่สองนะครับ
ส่วน ครั้งที่2เนี่ยก็จะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม
อืม ช่วงปลายปี
ใช่เป็นช่วงปลายปีนะคะเป็นการตัดครั่งที่เลี้ยงในฤดูฝนจะได้ผลผลิตที่สูงรังครั่งก็จะมีลักษณะเป็นปมหนาแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ
ครับ อาเพราะว่าเหมือนบรรยากาศสภาพแวดล้อมก็สมบูรณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเป็นช่วงหน้าร้อนที่แบบว่าน้ำน้อยหน่อย
ร้อน ก็จะได้ผลผลิตสูงนะคะช่วงนั้น
อันนี้คือการตัดครั่งทำพันธุ์แล้วการห่อพันธุ์ครั่งล่ะครับคืออะไร
ค่ะ ค่ะ การห่อนะคะ เมื่อเราคัดเลือกครั่งพันธุ์ที่ดีได้แล้วเนี่ยเราก็นำครั่งพันธุ์เนี่ยมาตัดเป็นท่อนนะคะ
ครับ
ก็เป็นท่อนละ6-7นิ้วแล้วนำ ห่อด้วยฟางหรือหญ้าคาแห้งที่ได้มัดเตรียมไว้นะคะฟางข้าวเนี่ยเราก็จะมัดไว้หลวมๆนะคะแล้วก็นำกิ่งไม้ที่มีครั่งพันธุ์เกาะอยู่สอดลงตรงกลางมัดของฟางข้าวซึ่งจะทำให้มัดฟางข้าวเนี่ยค่ะ ที่หลวมแล้วก็จะกลายเป็นแน่นขึ้นใช้ตอกหรือเชือกมัดปลายฟางข้าวด้านบนให้หุ้มรังข้างแต่อย่าใช้ฟางข้าวหุ้มรังข้างหนานะคะ เพราะว่ามันแน่นเกินไปก็อาจจะทำให้เนี่ยค่ะตัวอ่อนของครั่งนะคลานออกมาจากรังได้ยากค่ะ
อืม อืม
ค่ะครั่งพันธุ์เนี่ย1กิโลกรัมนะคะแบ่งห่อได้6-10มัดนะคะ แล้วจึงนำครั่งพันธุ์2มัดผูกติดกันนะคะ
ครับ
เพื่อสะดวกในการปล่อยโดยวิธีแขวนนะคะ เศษครั่งพันธุ์ที่หลุดออกมาเป็นท่อนเล็กๆเนี่ย เราอาจจะใช้ใส่ตะกร้าเล็กรวมกันเพื่อนำไปแขวนตามกิ่งไม้อีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ
หรือใช้อวนพลาสติกที่มีสีฟ้าตะข่ายเล็กๆนะคะ
อาๆ
ที่นิยมใช้กั้นขอบบ่อเลี้ยงปลาห่อครั่งพันธุ์ได้ด้วยอันนั้นก็นำมาใช้ได้นะคะการห่อด้วยตาข่ายเล็กๆก็มีข้อดีนะคะคือช่วยป้องกันไม่ให้ตัวอ่อนของแมลงศัตรูครั่งนะคะออกจากรังไป ผสมพันธุ์เพิ่มจำนวนแล้วกลับมาทำความเสียหายให้แก่รังครั่งที่เราเลี้ยงไว้นะคะ
อืม เรารู้เรื่องการตัดครั่งทำพันธุ์ไปแล้วการห่อพันธุ์ครั่งแล้วกระบวนการที่สำคัญอีกอันเลยก็คือการเลี้ยงและก็การจัดการเกี่ยวกับครั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยครับปล่อยพันธุ์ครั่งเนี่ยนึกจะปล่อยก็ปล่อยเลยได้ไหมหรือว่าเขาต้องมีกระบวนการ1 2 3 4ยังไงครับ
ต้องมีค่ะคือถ้าเราปล่อยเนี่ยคือการที่เราจะปล่อยครั่งแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราปล่อยโดยไม่ดูในเรื่องของ ต้นไม้สภาพแวดล้อมไปเนี่ยผลผลิตที่เราได้เนี่ยก็จะไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็มีความสำคัญนะคะในเรื่องของการปล่อยครั่งนะคะขั้นตอนเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยเราควรปล่อยให้กระจายบน
อืมปล่อยให้กระจายทั่วกิ่งเลย
กิ่งทั่วต้นไม้ ใช่ ใช่ค่ะ จึงจะได้ผลตอบแทนที่สูงนะคะแล้วก็ครั่งพันธุ์ที่ใช้ปล่อยบนต้นไม้เนี่ยแต่ละต้นจะไม่เท่ากันก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนกิ่งที่อวบที่ลูกครั่งจะไปเกาะ
อืม
จับทำรังใหม่ว่ามีมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะปล่อยครั่งพันธุ์เนี่ยก็คือครั่งพันธุ์ที่เราห่อแล้วก็ผูกติดกันเป็นคู่เนี่ยเมื่อนำไปปล่อยบนต้นไม้แล้วเนี่ยคะ ให้ปล่อยจากกิ่งที่อยู่ข้างล่างก่อนแล้วจึงค่อยไปปล่อยที่กิ่งที่สูงขึ้นตามลำดับนะคะ
อาครับ
ตำแหน่งที่จะปล่อยครั่งนะคะพันธุ์ควรอยู่ใกล้กิ่งที่อวบอ่อนซึ่งลูกครั่งจะไปเกาะมากที่สุดนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยควรใช้ไม้งามนะคะช่วยส่งห่อครั่งพันธุ์ขึ้นไปแขวนค่อมกิ่งนะคะ
อืม
ที่ต้องการปล่อยครั่งพันธุ์ถ้าไม่ต้องการปล่อยครั่งพันธุ์โดยวิธีแขวนค่อมกิ่งเนี่ยอาจใช้วิธีผูกครั่งพันธุ์ให้ขนานและแนบติดไปกับตามความยาวของกิ่งต้นไม้ก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อ
โดยวางรัดครั่งไว้ด้านบนของโคนกิ่งอะค่ะไม้นะคะ
อาครับ ทีนี้ถ้าเราจะปล่อยแต่ละรอบอะครับเราต้องคำนึงถึงสภาพอากาศอะไรอย่างงี้ไหมครับ
สภาพอากาศเนี่ยมีส่วนสำคัญเลยค่ะต้องคำนึงด้วยนะคะในการนำครั่งพันธุ์เนี่ยไปปล่อยเลี้ยงขยายพันธุ์ตามกิ่งนะคะในรอบปีหนึ่งเนี่ยสามารถปล่อยครั่งเลี้ยงได้ก็คือ ข้อแรกนะคะ การปล่อยครั่งน่ะในรอบฤดูฝนก็คือในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะคะ แล้วตัดเป็นครั่งลงในเดือนเนี่ยพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ข้อที่2เนี่ยถ้าเราปล่อยครั่งเลี้ยงในรอบฤดูหนาวเนี่ยก็ในระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวานะคะ เราก็จะตัดเก็บครั่งเนี่ยในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ แต่เนื่องจากการเลี้ยงครั่งในฤดูเนี่ยที่มีการอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง
แล้งเนาะครับใช่
ใช่ค่ะ จึงได้ผลผลิตน้อยไม่คุ้มค่า ผู้เลี้ยงครั่งจึงจะต้อง ปล่อยรังครั่งไว้บนต้นไม้ให้ขยายพันธุ์เองตามธรรมชาตินะคะ
อืมนะครับแล้วก็เราปล่อยครั่งแต่ละครั้งอะครับมันจำนวนน่ะเราจะดูจากอะไรได้บ้างว่าจำนวนต้องปล่อยเท่าไรกี่ตัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะพันธุ์ครั่งที่ปล่อยควรจะพอดีกับขนาด
อืม
ของเรือนของทรงพุ่มของต้นไม้นะคะค่ะถ้าหากใช้ครั่งพันธุ์ปล่อยมากเกินไปก็จะไม่มีที่ว่างนะคะของกิ่งนะคะให้ลูกครั่งจับทำรังอาจจะทำให้กิ่งที่ปล่อยครั่งนั้นตายได้นะคะถ้าเราปล่อยมากเกินไปนะคะโดยทั่วไปเนี่ยอัตราส่วนของครั่งพันธุ์นะคะที่มีลักษณะดีก็ขนาดยาว1ฟุตนะคะ
ต้นไม้เนาะ อ๋อ
จะกระจายได้บนกิ่งที่ปล่อยครั่งเพาะเลี้ยงได้ประมาณ 12-20 ฟุตนะคะ
อืม
ค่ะ หรือครั่งพันธุ์เนี่ย1กิโลกรัมจะยาวโดยเฉลี่ยประมาณ5-10 ฟุตเนี่ยซึ่งสามารถใช้เป็นหลักที่คำนวณหาปริมาณครั่งพันธุ์ที่จะปล่อยกับไม้ชนิดต่างๆได้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นต้นไม้แต่ละชนิดเป็น3ขนาดก็คือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วก็จึงนำพันธุ์ครั่งพันธุ์เนี่ยคิดเป็นน้ำหนักตามขนาดของความโตของต้นไม้นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะคะ
ครับ
เช่นก้ามปูโพไซตะเคาะนะคะพยอมรังเนี่ยแล้วก็ต้นไม้เนี่ยมีขนาดโต80เซนเนี่ยก็จะใช้พันธุ์ครั่งเนี่ยประมาณ30กิโล
อา อ๋อ
นะคะแต่ถ้าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะเช่นพุทราสแกปันแถนเนี่ยเราก็จะใช้พันธุ์ครั่งประมาณ15กิโลนะคะไม้ยืนต้นขนาดเล็กเนี่ยก็คือเป้าแล้วก็หลังดำเนี่ยก็ใช้พันธุ์ครั่งประมาณ10กิโลส่วนไม้พุ่มก็คือสีเสียดเนี่ยออสเตรเลียถั่วและพวกถั่วมะแฮะเนี่ยก็จะใช้พันธุ์ครั่งประมาณ1กิโลนะคะ
อืม อา อ๋อเพราะว่าต้นเขาก็เล็กนิดเดียวเอง
ต้นเขาก็จะเล็กค่ะ
ทีนี้เราปล่อยพันธุ์ครั่งไปแล้วครับเราก็ต้องมาดูแลเนาะจะปล่อยตามธรรมชาติเลยก็ไม่ได้
ค่ะ
<chuckles> นะครับก็ต้องดูแลด้วยมีวิธีการยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ก็เมื่อเรา ครั่งเนี่ยที่แขวนไว้บนต้นไม้เนี่ยหลังแขวนไว้ครบ3สัปดาห์นะคะแล้วก็เพื่อป้องกันแมลงศัตรูครั่งที่อาจจะติดมากับรังของพันธุ์ครั่งเนี่ยส่วนรังครั่งเนี่ยที่นำไปขายเนี่ยก็ระวังนะคะอย่าสุมไฟนะคะเวลาเราปล่อยไปแล้ว
อา อาครับ
ค่ะหรือฉีดยาฆ่าแมลงใกล้บริเวณต้นไม้ที่ใช้เลี้ยงครั่งน่ะค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้ครั่งของเราเนี่ยตายได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้ปกติถ้าเราปลูกพืชเนาะเราก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งให้ทรงพุ่มเขาโปร่งเขาอะไรเงี้ยแล้วตัวการตัดแต่งกิ่งต้นไม้สำหรับครั่งเนี่ยจำเป็นไหมครับ
ค่ะ จำเป็นมากเลยค่ะเพราะว่า การเลี้ยงครั่งเนี่ยการตัดแต่งกิ่งเนี่ยเพื่อให้ได้กิ่งที่แตกใหม่แล้วก็มีอายุที่ไล่เลี่ยกันแล้วนะคะควบคุม การแผ่กว้างของทรงพุ่มเนี่ย ให้โปร่งทำให้ง่ายต่อการเลี้ยงครั่งแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่สูงนะคะ
ครับ
การตัดแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยควรคำนึงถึงหลักนะคะก็มี3ข้อนะคะในข้อแรกเนี่ย ฤดูตัดแต่งกิ่งเนี่ยโดยทั่วไปจะนิยมตัดแต่งกิ่งนะคะในช่วงฤดูร้อนนะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตช้าเช่นถ้าเราปล่อยครั่งพันธุ์เดือนธันวาก็ควรตัดแต่งกิ่งประมาณเมษานะคะ
ครับ อาครับ อา
ค่ะข้อที่2เนี่ยก็คือว่า ความสมบูรณ์ของต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่จะตัดแต่งกิ่งอะค่ะต้องมีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงแล้วก็รักษา รูปทรง ทรงพุ่มของต้นไม้เนี่ยนะคะ ไว้ให้มีที่ว่างพอสำหรับให้กิ่งที่งอกใหม่เจริญเติบโตด้วยนะคะแล้วก็ส่วนข้อที่3เนี่ยถ้าเป็นกิ่งขนาดเล็กนะคะ และกิ่งที่ไม่แข็งแรงมีแมลงเจาะควรตัดทิ้งออกให้หมดเลยค่ะ การตัดแต่งกิ่งในปีถัดมาก็ให้ตัดเฉพาะกิ่งที่แตกออกจากกิ่งที่เคยตัดไว้ในครั้งที่แล้วเท่านั้นนะคะค่ะ เรามาดูขนาดนะคะ
อา
ถ้าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ของกิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าเล็กกว่า1นิ้วเนี่ยเราก็ตัดให้ชิดกับกิ่งใหญ่นะคะถ้าเส้นผ่าศูนย์กลาง
อา
1-2 นิ้วเนี่ย ก็ตัดเหลือต่อกิ่งไม้ไม่เกิน 1.5 ฟุตนะคะ
อาครับ
แล้วก็ถ้าโตกว่า2นิ้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องตัดเลยนะคะ
อืม นะครับแล้วครั่งเขามีศัตรูไหมครับเหมือนอย่างเช่นพวกผึ้งอย่างเงี้ยเขายังมีศัตรูเนาะนกอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั่งมีด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ ใช่ใช่ค่ะครั่งเนี่ยศัตรูนะคะที่มาทำลาย
รบกวนอาครับ
ใช่ค่ะมีทั้งถ้านกหนูกระแตกระรอกพวกเนี้ยสัตว์เนี่ยเขาก็จะมากินรังครั่งแล้วก็ลูกครั่งนะคะ
อ๋อ
การป้องกันเราก็อาจใช้ตัวที่มันเป็นหนามพวกหนามไผ่หรืออะไรเนี่ยก็มาล้อมบริเวณโคนต้นอันเนี้ยได้ค่ะเพราะว่าถ้าสัตว์เห็นก็อาจจะไม่เข้าไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ศัตรูที่เกิดจากแมลงเนี่ยก็จะเป็นพวกเพลี้ยนะคะเพลี้ยเนี่ยก็คือดูด
เพลี้ยแป้ง
ใช่ค่ะก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงตามกิ่งแล้วก็ใบไม้ของต้นนะคะแมลงตัวห้ำก็เหมือนกันค่ะตัวอ่อนเนี่ยของแมลงเนี่ยก็จะกัดกินครั่งเช่นหนอนสีชมพูนะคะ
อา
แมลงแตนเบียนก็จะวางไข่ในตัวครั่งนะคะตัวอ่อนก็จะอาศัยเจริญเติบโตอยู่ในตัวครั่งจนกระทั่งเป็นตัวแก่นะคะ
อืม
มดก็เป็นศัตรูที่สำคัญอีกหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลาที่ลูกครั่งกำลังไต่ออกจากรังอ่ะเพื่อไปหาที่เหมาะสมในการของกิ่งเพื่อจะจับรังใหม่เนี่ยโดยมดเนี่ยก็จะจับตัวอ่อนอ่ะกินนะคะแต่เมื่อลูกครั่งได้สารออกมาหุ้มตัวแล้วมดก็จะไม่สามารถที่จะทำอันตรายต่อลูกครั่งได้ค่ะการป้องกันกำจัดเนี่ยมดบนต้นไม้เนี่ยก่อนนำพันธุ์ครั่งไปปล่อยเนี่ย
ทำอันตรายได้อา
เราก็ควรใช้ผ้าชุบน้ำมันนะคะพันรอบโค้งที่ว่ากล่าวไว้เบื้องต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันได้นะคะ
ครับ มดจะได้ไม่ไต่ขึ้นไปกัด
ใช่ใช่ค่ะ
กัดตัวอ่อนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะก็ศัตรูของเขาก็มีหลายตัวอยู่ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นข้อควรระวังของการเลี้ยงครั่งมีอะไรที่จะต้องคำนึงเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะก็คือข้อควรระวังนะคะในบ้านเราเนี่ยซึ่งของบ้านเรามันจะมีอากาศที่แปรปรวนเนาะ
อาใช่
ซึ่งครั่งเนี่ยเขาจะไม่ชอบอากาศที่ร้อนนะคะ
อืม
เพราะว่ามันก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยเราไม่ติดเลยเพราะครั่งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตเนี่ยจะได้เมื่อปีสัก2-3
อืม
ปีที่แล้วน่ะค่ะทั้งผลผลิตครั่งแล้วก็ ครั่งพันธุ์น่ะค่ะ ได้น้อยมากแล้วแต่ว่า
อืม
พันธุ์ครั่งเนี่ยก็จะมีราคาสูงแต่ว่าพันธุ์ครั่งมันน้อยค่ะจะมาเป็นปี65 6 64 65
อืม
เนี่ยค่ะก็ครั่งก็ มีอากาศที่เย็นนิดหนึ่งก็ทำให้ผลผลิตของครั่งอะเพิ่มขึ้นค่ะดีขึ้น
ดีขึ้นอ๋อเขาไม่ชอบอากาศร้อนๆแล้งๆ
ไม่ชอบค่ะยิ่งบ้านเราณปัจจุบันน่ะอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะวันหนึ่งมี3เวลานะคะ <chuckles> ค่ะ
<chuckles> 3 ฤดูเลยวันเดียว
3 ฤดูเลยค่ะค่ะ <chuckles>
ใช่เขาก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงของอากาศด้วยก็ไม่ชอบอากาศร้อนๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะนะครับทีนี้ครับเราเลี้ยงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดูแลประคบประหงมมาเป็นอย่างดี
ค่ะ ดีใช่ค่ะ
ถ้าถึงตอนที่เราเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วอะครับเอาไปจำหน่าย
ค่ะ
มีกระบวนการอย่างไรบ้างครับขั้นตอนนี้
ค่ะ การตัดครั่งไปจำหน่ายเนี่ยมักจะตัดครั่งลงเมื่อแก่เต็มที่นะคะแต่ก็ยังไม่ถึงระยะที่ครั่งจะออกตัวค่ะ
อาครับ
เมื่อตัดครั่งขายเนี่ยก็ต้องคัดพันธุ์ที่ดี เก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยการตัดแต่งกิ่งที่มีครั่งจับตัวรังให้ตัดเหลือแต่กิ่งไว้ไม่เกิน 1.5 ฟุตนะคะ และถ้ากิ่งโตกว่า 2 นิ้วไม่ต้องตัดกิ่งแต่จะใช้มีดกระเทาะนะคะเอาครั่งออกแทนควรจะ รวบรวมกิ่งที่ครั่งจับทำรังไว้ก่อนจากนั้นจึงจะตัดแก่งกิ่งเพื่อเตรียมไว้เลี้ยงครั่งต่อไปนะคะ ข้อที่2เนี่ยเมื่อตัดครั่งลงจากต้นแล้วนะคะ ควรรีบกระเทาะรังครั่งออกจากกิ่งไม้แล้วก็ตากครั่งดิบที่กระเทาะได้เนี่ยให้แห้งโดยวิธีการผึ่งบนลานสะอาดเกลี่ยให้ครั่งดิบเนี่ยหนาประมาณสัก 4-6 นิ้วนะคะ
ครับ
และอย่าให้ถูกแดดแรงมากนะคะใช้คราดกลับไปมาทุกวันจนแห้งสนิทไม่ควรให้ถูกฝนหรือตากครั่งหนาจนเกินไปเพราะว่าจะทำให้ครั่งบูดได้เมื่อตากครั่งแห้งแล้วก็ควรที่จะ รีบขายครั่งให้กับโรงงานนะคะที่ทำครั่งเม็ดแต่ถ้าจำเป็นจะต้องเก็บไว้ต้องหมั่นกับครั่งที่เก็บไว้นะคะเพราะว่าเพื่อให้อากาศของเขาอะค่ะถ่ายเทเพราะถ้ากองทับถมกันหนาแล้วก็อากาศร้อนเนี่ยครั่งก็จะจับตัวเป็นก้อนแข็งทำให้ราคาเนี่ยค่ะต่ำได้ค่ะ
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นการเก็บเกี่ยวครั่งเพื่อที่จะก่อนที่จะนำไปจำหน่ายอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้สิ่งที่เราได้จากครั่งเนาะ
ทีหนึ่งใช่ค่ะ
เลี้ยงผึ้งเราก็จะได้น้ำผึ้งได้ไขผึ้งได้ Propolis
ค่ะ
แต่ว่าครั่งเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือ ครั่งดิบ
ใช่ค่ะครั่งเม็ดค่ะเชลแล็ก
ครั่งเม็ด แล้วก็เอาไปแปรรูปก็จะเป็นเชลแล็กแล้วก็ครั่งแผ่นอีกทีหนึ่ง
ใช่ เชลแล็กค่ะครั่งแผ่น คือใช่ค่ะ
อยากให้พี่โยช่วยอธิบาย เหล่านี้ให้ฟังคร่าวๆนิดนึงครับ
ค่ะได้ค่ะครั่งดิบนะคะเป็นครั่งที่ผู้เลี้ยงเนี่ยแกะหรือว่าขุดออกจากกิ่งต้นไม้ที่ใช้เลี้ยงครั่งนะคะเหลือแต่เนื้อครั่งนะคะ ก็จะมีวัตถุเจือปนอยู่หลายอย่างเช่นชันสีครั่งขี้ซากซากของแมลงครั่งที่ตายหรือเปลือกไม้นะคะส่วนครั่งเม็ดนะคะก็จะเป็นครั่งดิบนะคะที่นำมาแยกสิ่งเจือปนก่อนนะคะโดยการตำหรือว่าบดครั่งดิบให้แตกนะคะ ออกมาเป็นก้อนหยาบๆหลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปร่อนผ่านตะแกรงนะคะแล้วก็นำเอาครั่งที่ได้ไปล้างน้ำจนกระทั่งน้ำใสจึงนำเอาครั่งที่ได้ออกตากในที่ร่ม
อืม ครับ
ก็จะได้ครั่งที่มีสีแดง
อืม
มีความชื้นประมาณร้อยละ8ถึง13นะคะ ส่วนในเรื่องของเชลแล็กเนี่ยก็เป็นครั่งที่นำมาจากครั่งดิบและครั่งเม็ดนะคะบรรจุในถุงผ้าให้ความร้อนแล้วก็บีบถุงผ้าให้แน่นนะคะเนื้อครั่งก็จะค่อยๆซึมออกจากถุงผ้าแล้วก็ใช้มีดปาดเนื้อครั่งที่ซึมออกมาบนภาชนะที่อังด้วยความร้อนจากไอน้ำเพื่อให้เนื้อครั่งเนี่ยอ่อนตัวแล้วจึงนำมายืดเป็นแผ่นบางๆในขณะที่ครั่งยังร้อนอยู่ค่ะ
อืม
ปล่อยให้เย็นจึงหักครั่งออกเป็นชิ้นเล็กๆเรียกว่าเชลแล็กนะคะครั่งดิบเนี่ยประมาณ100กิโลกรัมเนี่ยหรือครั่งเม็ดประมาณ85กิโลกรัมทำให้ได้เชลแล็กได้65 กิโลกรัมค่ะ
อ๋อ โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
100กิโลหรือว่าจะเป็นครั่งเม็ด85กิโลกรัมเนี่ยก็จะได้เชลแล็กเนี่ย
แล้วกิ ค่ะ 5 กิโลกรัมใช่ค่ะ
65กิโลเลยเยอะพอสมควรครั่งแผ่นครับ
ค่ะ ครั่งแผ่นนะคะหรือครั่งกระดุมนะคะก็จะเป็นครั่งที่นำมาทำเป็นแผ่นกลมลักษณะคล้ายกระดุมนะคะก็จะมีวิธีทำคล้ายกับเชลแล็กนะคะแตกต่างกันที่เมื่อย้ายครั่งที่หลอมละลายแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เหล็กป้ายครั่งที่กำลังร้อนๆนะคะอยู่หยอดลงไปบนแผ่นเหล็กหนาเรียบที่สะอาดแล้วก็ขัดเป็นเงาให้ได้ขนาดที่ต้องการก็ทิ้งไว้ให้เย็นก็จะได้ครั่งแผ่นที่เราต้องการนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับครั่งเป็นเรื่องของความสำคัญชีววิทยาการเลี้ยงการจัดการการเก็บเกี่ยวและก็การแปรรูปผลผลิตจากครั่งนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากพี่โยคุณรุ่งอรุณอ้นสุดใจนักวิชาการเกษตรชำนาญการด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ติดตามโรงเรียนเกษตรทางไกลหลักสูตรแมลงพารวยได้ทุกวันอังคารเวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีและออกอากาศอีกครั้งในวันพฤหัสบดีเวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีเช่นกันทางคลื่นความถี่ AM 1386 kHz และเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ www.am1386.com และผู้เรียนสามารถรับฟังรายการย้อนหลังและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทเรียนจากคู่มือได้ที่เว็บไซต์ www.am1386.com ในเมนูโรงเรียนเกษตรทางไกลครับ